ช่วงที่2ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับพี่เจี๊ยบชาญวิทย์อารามฤทธิ์และผมเอกรัตน์จิตมั่นเพียรครับ
วันนี้ข่าวต่างประเทศเราได้เรียนเชิญ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศอีกท่านหนึ่งมาสนทนาด้วยนะครับ
ครับ
ท่านผู้นี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรครับ
ครับอาจารย์
เราอยากจะถามถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆในโลกขณะนี้ที่กำลังจะเป็นสงครามใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
ดูเหมือนจะเป็นประเด็นความเปราะบางละเอียดอ่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสหรัฐเรื่องของจีนเรื่องของรัสเซียนะครับ
ครับ ครับ
สนทนาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและก็ต่างประเทศด้วยนะครับเป็นนักวิชาการอิสระด้วยนะครับอาจารย์ปณิธานอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณชาญวิทย์ครับคุณเอกลักษณ์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
อาจารย์ประเด็นแรกอยากเรียนถามว่ามันจะขยายเป็นสงครามใหญ่ไหมครับเรื่องที่เป็นสถานการณ์ตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
ถ้าดูความตั้งใจของมหาอำนาจสองฝ่ายนะครับ
ครับ
ของ สหรัฐกับพันธมิตรของจีน และรัสเซียกับพันธมิตรเนี่ยความตั้งใจที่จะเข้าสู่สงครามใหญ่
ครับ
ยังมีน้อยนะครับเราเห็นการเตรียมกำลังเนี่ยไม่ได้อยู่ในลักษณะ
ฮ่าฮ่า
ที่จะทำสงครามใหญ่นะครับ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะ ในยุโรปโดยเฉพาะในเอเชียนะครับ
อืม ฮ่าฮ่า
การเคลื่อนกำลังทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเรื่องปกติอยู่นะครับแต่ว่า
อ๋อ
เมื่อปีที่แล้วที่จับสัญญาณได้ว่ารัสเซียกำลังระดมกำลัง ฝ่ายหัวหน้าข่าวกรองของอังกฤษ นะครับส่งรายงานให้กับรัฐบาลอังกฤษว่ารัสเซียกำลังทำสงครามใหญ่เพราะว่าเขาระดมกำลังเยอะนะครับเคลื่อนที่เข้าไปแต่ลักษณะแบบนั้นตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ
ฮ่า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  อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่อันนี้คือประเด็นแรกนะครับแต่ว่า
ครับครับ
ก็ยังไม่สามารถ สรุปว่ามันจะไม่เกิด
ฮ่า
นะครับถ้าเกิด
ฮ่าฮ่า
อุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการปะทุเนี่ย
ครับ
อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงคลายตัวนะครับ
อาจารย์ช่วยยก
จาก 2 สัปดาห์ครับ
ตัวอย่าง
จาก
อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้หน่อยฮะอาจารย์ท่านน้อยๆที่พอมองเห็นได้ชัดนะฮะอาจารย์นะ
ครับอุบัติเหตุในพื้นที่
ครับ
ไต้หวันใช่ไหมครับจะมีใน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ทะเลจีนใต้
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะมีในคาบสมุทรเกาหลีนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นพื้นที่เปราะบาง ลำดับต้นนะครับในกลุ่มแรก
ฮ่า
ครับ
ฮ่าฮ่า
พื้นที่เปราะบางในกลุ่มที่2ก็อย่างเช่นระหว่างจีนกับอินเดีย
ครับ
ที่มีทหารตามแนวชายแดนเยอะมากนะครับ
ครับ
ฮ่า
นับเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับ
อืม
พื้นที่เปราะบางระหว่างเส้นขนานที่38เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับ ตรงนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็พื้นที่เปราะบางอื่นๆที่กระทบกระทั่งกันอย่างเช่นตามแนวชายแดน
ครับ
นะครับของแต่ละประเทศนะครับทางบกทางทะเล ซึ่งตรงนี้แล้วสุดท้ายเป็นพื้นที่เปราะบาง กลุ่มที่3ที่ลึกลงไปมากในไซเบอร์สเปซเรามองไม่
อืม
อืม
ค่อยเห็นโจมตีกันทุกวัน
ฮะ
อืม
นะครับ
ฮะ
อืมครับ
ตรงนี้ก็ปะทุได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
สามส่วนนี้แต่ว่าในภาพรวมก็ ที่ไต้หวันก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ากังวลที่สุดครับ
อืม
อ๋อ
นี่ครับอาจารย์ครับคือถ้าย้อนมองย้อนอย่างที่อาจารย์กำลังวิเคราะห์ให้ฟังคือจีนเอยรัสเซียเอยดูเหมือนเขาไม่ได้ต้องการที่จะเข้าสู่หรือไม่ต้องการกระโจนเข้าสู่ความขัดแย้งจนกระทั่งกลายเป็นสงครามแต่ถ้าดูท่าทีสหรัฐครับอาจารย์ไม่ว่าจะกับจีนกับรัสเซียเนี่ยเหมือนจงใจยั่วยุหรือเปล่าอาจารย์คือนับจากแนนซี่เพโลซี่มาคณะสวมานี่คือเคสไต้หวันที่ดูเหมือนจะละเอียดอ่อนมากขึ้นด้วยนะครับอาจารย์ครับ
อ๋อ อืม เขา อาจารย์เขาเพื่อขายอาวุธด้วยหรือเปล่า
ครับหลายเรื่อง ผสมกันไปนะครับ
อ่าฮะ
ฮะ
แต่ว่าต้องให้น้ำหนักให้ดีนะครับ
ครับ
ฮะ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 
คือระดับมหาอำนาจแล้วไม่ใช่ยั่วยุธรรมดานะครับ
อืมอืม
ฮะ
การปรามจีนสหรัฐต้องการส่งสัญญาณชัดเจนในการปรามจีนไม่ให้ทะเยอทะยานมากกว่า
อ๋อ อ๋อ
ครับ
นะครับ
อ๋อฮะฮะ
ไม่ให้ก้าวร้าวมากกว่านี้ลดการเอาเปรียบ
อืม
อืม
ลดการ
ฮะ
ขโมยความลับทางของสหรัฐกับ
อืม
อืมอืมอืม
พันธมิตร
ครับ
ลดการวาง ลด ทางการทหารคือจะได้ผลหรือไม่นั่นอีกเรื่องนึงนะครับ
ฮะฮะฮะ
ครับ
แต่ว่าส่งสัญญาณไปแล้วก็ส่งการปรามไปนี่ก็เป็นเรื่องที่เขาต้องทำเขาคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม ฮะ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 
อืม
แต่ว่าการปรามก็มีหลายรูปแบบนะครับ
ครับ
สหรัฐนี่ก็ส่วนใหญ่จะใช้การปรามในลักษณะที่ดุดันนะครับ
อ่าอ่า
ฮะฮะฮะ
ในลักษณะที่กดดันดุดัน
ฮะ
ครับ
ก็คือว่าเคลื่อนกำลังอย่างที่เขาเคลื่อนมา
อืม
แต่คราวที่แล้วเนี่ยเคลื่อนมาเร็วกว่านี้นะครับแล้วก็ปิด
อ๋อ
ช่องแคบไต้หวันแต่คราวนี้ทำไม่ค่อยได้เพราะกำลังจีนเยอะครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ดุดันอย่างเช่นส่งประธาน
อาจารย์ ฮะฮะ
สภา
เพโลซี่
ผู้แทนราษฎร
ฮะฮะฮะอันนี้ก็กดดัน
คุณแนนซี่นี่ก็ไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ
ครับ
ฮะฮะฮะ
เพราะว่าดุดันขนาดไหน
อันนี้ชัดเจน
อันนี้ก็เป็นที่รู้กัน
อ่า
ฮะฮะฮะ อาจารย์ครับเรื่องของการซ้อมรบมันจะมีส่วนทำให้เกิดการกดดันยังไงได้บ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้เยอะเลยครับคราวนี้เราเห็นมิติใหม่ๆเยอะเลยนะครับเรื่องการซ้อมรบ
ฮะ
หนึ่งเห็นความตั้งใจจริงของจีนแล้วว่าเอาจริง
ครับ
ฮะ
นะครับเอาจริงในการปิดช่องแคบแล้วก็ปิดได้ด้วยอันนี้เป็นเราเห็นเป็นครั้งแรกๆว่าปิดได้สนิทมากกว่าเดิมนะครับ
ฮะฮะฮะ อ๋อครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังปฏิบัติการใต้น้ำซึ่งเรายังไม่เคยเห็นนะครับกำลังประเมินกันอยู่ทั้งฝ่ายทหารกำลังส่องกล้องกันอยู่ดัก
ฮะ อ่
อืม
ฟังกัน
า
อืม
อยู่นะครับว่า
ฮะ
ใต้น้ำจีนทำอะไรบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่จีนจะอยู่บนบกนะครับ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็
อ๋
อืม
วันนี้ก็อยู่ในอากาศกับไทยใช่ไหมครับในการฝึก
อ ฮะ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 
แต่ใต้น้ำยังไม่ค่อยเคยเห็นกำลังดูกันอยู่ว่าจะเก่งขนาดไหนแต่
อื
อืม
ม
ก็เข้าใจว่าก็ไม่เบานะครับก็พอตัวแต่ว่าไต้หวันก็ไม่เบานะครับเรื่องใ
ครับ
ฮะ
ต้น้ำ
อืมอืม
ฮะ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 
อันนี้ ก็ดูว่าจะปิดล้อมได้หมดไหมแต่ว่าน่าจะ น่าจะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าจีนสามารถ ปิดไต้หวันได้นะครับแล้วก็
ครับ
อืม
การฝ่าการปิดล้อมของจีนเนี่ยไม่ง่ายแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าดูโดย
อันนี้ก็คือข้อแรก
อ๋อ
ครับอาจารย์ครับถ้าดูโดยศักยภาพของจีนกับความอดทนของจีนณเวลานี้โอกาสที่คือคำเตือนอย่างเช่นอย่าเล่นกับไฟนะอย่าอะไร
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แสดงให้เห็นโดยการซ้อมรบหรืออะไรต่ออะไรเหล่านี้ มันจะพัฒนาไปถึงขีดสุดของการหมดความอดทนของจีนได้เมื่อไหร่ยังไงครับอาจารย์ครับ
อืม
โอ้จีนฉลาดพอสมควรนะครับ
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
การใช้โวหารนะครับเพื่อตอบ กลับสหรัฐเนี่ยทำเป็นประจำเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะนะครับ
ฮ่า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 
ไม่ใช่แต่จะท่องบทพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเดียวในอดีตเดี๋ยวนี้มีการโต้กลับในหลายรูปแบบถ้าอย่าง
ครับ
ฮ่า
นู้นถ้าอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่า
ฮ่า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 
ถ้าที่เราเห็นเมื่อที่แล้วครับว่าถ้าสนับสนุนการ เป็นเอกราชของประเทศนู้นประเทศนี้แล้วสหรัฐจะคิดยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะก็
อืมฮึ
อ่า
จีนก็ย้อนแย้งได้ พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือแสบสันมากกว่าเดิม <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นสงครามโวหารซึ่ง
อ่า
มันมีผลดีกับการเมืองจีนนะครับ
อ่
ครับ
มันมีผลดีกับพันธมิตรจีนว่าจีนก็ไม่เบาไม่กลัวนะครับ
า
อืมอืม
แต่ว่าทางการทหารจีนก็ยังไม่พร้อมนัก
อ
อ๋
ในการที่จะ
ืม
อ
ต่อสู้แต่ว่าถ้าบอกว่ากองทัพจีนใหญ่ที่สุดแล้วคนก็จะโกรธนิดหน่อยแต่เป็น
อ่าอ่า
อืม
เรื่องจริงนะครับว่าถ้านับจำนวนเม็ด เขาเรียกว่าเม็ดถั่วหรือว่าจำนวนเรือรบนะครับ
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าจะเยอะกว่าใช่ไหม
จำนวน คนเนี่ยมันเยอะกว่าอเมริกันแล้วนะครับ
เออ เออเออ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเก่งกว่านะครับกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
จำนวนมากกว่าแต่
เอ๊ะ
อืม
ว่าการรบก็น่าจะชนะจีนได้ไม่ยากนะครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นเขารบกันด้วยโดรนนะ
เออเออ
<laughs> สงครามมันเปลี่ยนไปจากเดิมขนาดไหนแล้วอาจารย์ครับ
อะ รอบสังหาร ใช้โดรนลอบสังหารกัน
ใช่ครับแล้วก็เป็นการลอบสังหารที่ใกล้เคียงกับหนังฮอลลีวูดเข้าไปทุกทีนะครับว่า
ฮ่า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 
รอให้ภรรยากับลูกไปอีกห้องหนึ่งก่อน
โอ้
เออ
นะครับ
เออ
โห
แล้วก็ให้โดรนบินไปใกล้ๆนะครับแล้วก็
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
มีหน่วยภาคพื้นดินนำไปทำให้สวาฮิรีเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ฮ่า
อืมอืม
ครับครับ
คราวที่แล้วนี่ภรรยากับลูกเสียชีวิตคราวนี้ดูเหมือนกับจะเสียรังวัดถ้าให้ภรรยาลูกเสียชีวิตอีกมันจะขัดกับหลัก
ใช่ใช่
อ๋อ
มนุษยธรรมนะครับบน
อ๋อ
อืม
พื้นฐานของฆาตกรระหว่างประเทศซึ่งทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าดูดีครับคนก็เชียร์เยอะ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่ามองว่าสวาฮิรีเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับแต่ที่จริงผิด
อ่า ฮะ
อืม
กฎหมายระหว่างประเทศนะครับแล้วก็
ครับ
ไปสังหาร คนสำคัญในระดับนั้น ในประเทศที่ปไตยอีกประเทศหนึ่งจริงๆต้องประท้วงกันวุ่นวายแต่ว่านี่ครับคือ
อืม
อืม
หลายมาตรฐานที่ซับซ้อนในการต่างประเทศ
ใช่
อ๋อ
นะครับ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยอาจารย์ปณิธานครับคือถ้าดูจากที่อาจารย์ว่าคือสหรัฐเขาปรามเขาพยายามจะ
อืม
กดไว้แหละอย่าให้มาแต่ถ้าดูจริงๆเนี่ยสหรัฐเองก็ระแวงไม่น้อยเอากรณีที่อีกตัวหนึ่งที่น่าจับตาก็คือกรณีเรือวิจัยของจีนที่จะเข้าไปที่ศรีลังกาเนี่ยและล่าสุดก็ได้รับอนุญาตให้จอดด้วยนะอาจารย์อันนี้เป็นอีกหนึ่งที่ว่าด้วยการสอดแนมของจีนด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์
อืม อืม
ครับไม่ใช่ระแวงอย่างเดียวนะครับ
อ่าฮะ
คุณชันวิทย์ครับคุณ
ครับ
เอกรัตน์ครับ
เอกรัฐฮะฮะ
ครับครับคือเหงื่อตกเลยครับ
อ่า
สหรัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
แพนิคภาษาอังกฤษนะครับ
เออเออกลัว
ฮ่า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 
ก็คือทั้งตื่นเต้นทั้งประหม่า
เลย เออ
อืม
กลัวบ้างนะครับกังวลนะครับกังวลแต่ว่าสหรัฐเนี่ยรบเก่ง
ครับ อืมฮึ
ยิ่งรบยิ่งเข้มแข็ง
ครับ
บางทีก็แพ้
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ยิ่งแพ้ยิ่งขยันแล้วก็
ฮ่า
อืม
ยิ่งกลับมาใหม่อย่างที่เราทราบนะครับเป็นประเทศที่ใช้กำลังทหารมากที่สุดใน
ฮ่าฮ่า
ครับ
กลุ่มประเทศประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเขาเป็นกังวลมากกับศักยภาพใหม่ๆของจีนที่ได้มาจากรัสเซียก็ดีพัฒนาเองก็ดีขโมยอเมริกันมาก็ดี
อืม
ครับ
ขโมยพันธมิตรอเมริกันมาก็ดีก็เลยสั่งห้ามไม่ให้พันธมิตรอเมริกันรวมทั้งไทยเนี่ย
ฮึ ครับ
ไปใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรกับจีนนะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เรือสอดแนมลำนี้จริงๆมันเป็นเรือวิจัยนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็สหรัฐมีมากกว่านี้อีกนะครับญี่ปุ่นมีมากกว่านี้ตั้งเยอะนะครับ
ฮ่า
อืม
เรือเอจิสของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเวลาเกือบ20 ปีแล้วนะครับ ทันสมัยกว่านี้อีกนะครับ
อ่าอ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ในเมื่อจีนทำได้แล้วก็ดักฟังได้
อ่า
ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ใน ท่าเรือที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญทางมหาสมุทรอินเดีย
อืมฮึ
ฮ่า
ซึ่งเป็นท่าเรือที่คุมทางเข้าออกตรงนั้นนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ซึ่งจีนได้ไปเช่าใช้อยู่99 ปี
อืม
และในขณะนี้ศรีลังกาก็วิกฤตคงหมดสภาพที่จะไปสั่งอะไรจีนจะไปตรวจเรือจีนก็ยาก
อืม
ฮ่า
ครับ
อเมริกันก็เลยต้องขอให้อินเดียช่วยประท้วงจีนซะหน่อยนะครับ
อืมอืม ครับ
อืม
ซึ่งอินเดียก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็เข้าทางอินเดียอยู่แล้วที่ไม่ชอบจีนให้ทำแบบ
เออไม่
ครับ
นี้นะครับ
ค่อยชอบ
ครับครับครับ
ครับก็เลยทำให้ความตึงเครียดเนี่ยมันยังไม่ลดระดับมากเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ
อืม
ฮ่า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 
ครับ มันเชื่อมโยงไปถึงรัสเซียด้วยถ้าฟังจากที่อาจารย์ว่าคือเขากังวลเรื่องของจีนกับรัสเซียจะจับกันมากๆเลยหรือเปล่าอาจารย์
อืม ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับคือรัสเซียกับจีนก็แบ่งพื้นที่อิทธิพลกันได้ดีนะครับ
ฮ่า
ครับ
ในเอเชียถึงแม้ว่าส่วนสำคัญส่วนใหญ่ของรัสเซียก็อยู่ในเอเชียเยอะนะครับอย่างที่
อืมอืม
ครับ
เราทราบแต่ว่าก็รัสเซียก็ปล่อยให้จีนเนี่ยว่าไปทางด้านการ
ฮ่าฮ่า อืม
จัดการกับอเมริกันและรัสเซียก็ไปจัดการในยุโรปนะครับซึ่งจีนก็ปล่อยให้รัสเซียว่าไป
ครับ
ครับ
นะครับ
ฮ่า
ทำให้อเมริกันไม่พอใจมากนะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็การเชื่อมโยง ยุโรปทั้งหมดกับจีนผ่านทางเส้นทางสายไหมก็ยิ่งทำให้อเมริกันตื่นตระหนกต้องพูดว่าตื่นตระหนกเลยนะครับเพราะว่า
ฮ่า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 
สถาบันทางยุทธศาสตร์ของอเมริกันก็สรุปเลยว่าพวกที่ไปร่วม Belt and Road เนี่ยทำให้จีนเป็นมหาอำนาจเนี่ยเป็นภัยต่ออเมริกัน
อืม อืมอืม
อันนั้นก็หมายความรวมทั้งไทยด้วยนะครับ
อ๋อ ฮ่า
อืม
122 ประเทศซึ่งมันก็ดูเกินไปนะครับเพราะว่า
ฮ่า ฮ่าฮ่า
อืม
ถนนพวกนี้ก็ ยุโรปก็เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับนโยบายจีนเดียวซึ่งไม่ใช่หลักการจีนเดียวฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ยโหวตตั้งแต่ต้นนะครับ
อืมอืม ครับ
resolution ของ UN ตั้งแต่แรกที่สนับสนุนจีนเดียวแล้วก็ขับไล่ไต้หวันออกมาจาก
ฮ่า
UN ก็ฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ยครับเห็นด้วยตั้งแต่แรก
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
ฮ่า
แต่ว่าอเมริกันก็เห็นด้วยในที่สุดแต่ว่าก็ดำเนินนโยบาย จีนเดียวที่ไม่ใช่หลักการจีนเดียวที่จีนต้องการก็คือว่าก็หนุนไต้หวันไปด้วยคู่ขนานอันนั้นคือนโยบายจีนเดียวนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
แต่ว่าจีนต้องการให้มีหลักการจีนเดียวคือไม่ยอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศ
อืม
เป็นเขตปกครองพิเศษนะครับอันนี้ก็การแบ่งงานกันทำของจีนกับรัสเซียเนี่ยทำให้อเมริกันต้องไปดึงอินเดียมาช่วยแบ่ง
ครับ
อืมอืม
งานด้วยนะครับ
ฮ่า
แล้วก็เปลี่ยนภูมิภาคอีสต์เอเชียซึ่งมีนัยยะเป็นจีนเนี่ยเป็นภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นการกระตุกหนวดเสือเป็นการปราม
อืม
จีนไปในตัวนะครับว่าแม้แต่ชื่อภูมิภาคอเมริกันก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ใส่คำว่าอินเดียเข้ามาเลย
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อกองกำลังภาคพื้นแปซิฟิกมาเป็นภาคพื้นอินโดแปซิฟิกแล้วนะครับ
ครับเฮ้อาจารย์มันจะมัน
และทางเราก็ได้มีโอกาสได้พบกับผู้บัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิกคนแรกนะ
อ่า
ฮ่า
ครับในที่ประชุมที่
ฮะ
ฮ่าฮ่า
สิงคโปร์เมื่อหลายปีผมก็ได้เข้าไปร่วมประชุมตอนนั้นด้วยครับ
ครับ
ฮ่าฮ่า
เฮ้อาจารย์ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยแนวรบอย่างที่สหรัฐกำลังเปิดเนี่ยคือเปิดไปเยอะไปหมดเลยเปิดฝั่งรัสเซียเปิดฝั่งจีนเปิดที่ไต้หวันเปิดที่อะไรมันจะกลายเป็นจุดปะทุจนบานปลายได้ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับถ้าเพลินไปหน่อยนะครับ
ครับ
ไปทำกลุ่มเรือดำน้ำดึง
อืม
อืม
ออสเตรเลียมาดึงอังกฤษ
อืม
ฮ่า
มานะครับไปทำกลุ่มควอดดึงเกาหลีใต้มา
ฮ่า
ครับ
ดึงญี่ปุ่นมาแล้วคิดว่าพวกนี้เป็นศัตรูกับจีน
อืมอืม
แล้วก็จะช่วยอเมริกันบางทีมันก็ใช่นะแต่บางทีมันก็จะคุมสถานการณ์ไม่ได้ เพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าเขามีประวัติกันมาลึกซึ้งกว่าที่อเมริกันคิดอีกด้วย
อืม
ครับครับ
ครับ
จีนนี่ขมขื่นมากเกี่ยวกับเรื่องไต้หวันที่ญี่ปุ่นไป
ใช่
อืมอืม
ยึดครอง
ใช่ใช่ใช่
นะครับเกาหลีก็ขมขื่นมากกับญี่ปุ่นนะครับที่ทำ
ครับ
ฮะ
ทารุณกรรมคือพูดแล้วมันโจทย์มันเยอะ
ใช่
นะครับ
ใช่ใช่
ใช่
แต่อเมริกันยังเข้มแข็งอยู่ก็เอาพวกนี้มา
ใช่
อ่า
รวมๆกันนะครับอังกฤษก็อยากจะกลับมาเป็นใหญ่ในเอเชีย
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
ก็ได้ผลประโยชน์เยอะนะครับออสเตรเลียก็เสนอตัวเองเป็นมือขวาของอเมริกันทะเลาะกับจีน
ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
คือมัน ทำให้สถานการณ์มัน พลิกผันได้ง่ายแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราต้องยอมรับสภาพแล้วก็หาทางจัดการ
อืม
นะครับในพื้นที่กลางๆอย่างเช่นของไทยที่จะจัดประชุมเอเปกนี่ก็จะเป็นพื้นที่กลาง
อ่าอ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ที่คนจะมาพูดกันให้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วจะช่วยสถานการณ์มันเริ่มเบาบางลงได้บ้างครับ
อืมอืม ครับ
อาจารย์ครับ ท่าทีของไทยควรจะแค่ไหนยังไงอย่างเช่นเลือกเลยไหมว่าจะอยู่ฝ่ายไหนหรือว่า
อืมอืม
ควรจะพยายามลอยตัวก่อนหรือยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ครับถ้าจะพูดใจคนฟังก็คือเลือกเลยครับถ้าจะชนะนะครับ
ฮะ
ถ้าเห็นแน่ๆแล้วว่าชนะรีบเลือกเลยครับไปอยู่ข้างผู้ชนะถ้ายังไม่ชนะถ้ายังไม่แน่ก็อย่าเพิ่งเลือกครับ
แต่มันไม่แน่ดิฮะ
เออเออ
ก็ อย่าเพิ่งไปก่อศัตรูนะครับถ้ายังไม่แน่ใจนะครับอย่าเพิ่งไป
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ก่อศัตรูเด็ดขาด
ฮ่า ฮ่า
อืม
นะครับอย่าไปหลงกลใครนะครับแล้วบางประเทศหน้าฉากก็จะดูเหมือนกับอยู่กับประเทศหนึ่งอย่างเช่นสิงคโปร์พูดตรงๆนะครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
ก็อยู่ใกล้ชิดสหรัฐแต่ค้าขายกับพม่าเยอะ
อ
ครับ
นะครับ
ืม
ฮะอันนี้ผลประโยชน์ฮะ
ค้าขายกับตะวันออกกลางเยอะค้าขายกับจีนเยอะนะครับ
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
ก็เราก็ต้องเล่นประเด็น เหล่านี้ให้ซับซ้อนเพื่อนประเทศไทยนี่ถือว่าเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างจริงใจอันนี้เราไม่ได้พูดเองต่างประเทศ
อืม
ฮ่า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 
พูดหมด อดีตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐคนหนึ่งก็พูดว่าประเทศไทยเขาใครจริงๆก็จริงใจพอสมควรไม่เหมือนหลายประเทศที่เอาผลประโยชน์แล้วก็ไม่มี
อ่า
อ่า
มิตรแท้ศัตรูถาวรแต่ประเทศไทยเนี่ยคบแล้วค่อนข้างสบายใจอันนี้ไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะฮะแต่ว่า
ครับ อืมอืม
เขามองว่าดี
เขาเห็นว่าเราหลอกง่ายหรือเปล่าอาจารย์
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนั้นนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วงลูกศิษย์ลูกหาผมบอกว่าอาจารย์โดนมันหลอกหรือเปล่า
เออ
นะครับโดนเขาหลอกหรือเปล่าก็ชมเนี่ยคือเขาหลอกนะ
อ่าอ่า
ฮ่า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 
อันนี้ก็ต้องดูให้ดีแต่ว่าการทูตไทยส่วนใหญ่ก็จะระมัดระวังตัวอาจจะบางเรื่องอาจจะไม่ทันใจคนสมัยใหม่
อ่า
บางเรื่องอาจจะไม่หวือหวาแต่ก็ปลอดภัย
อืม ครับ
ฮ่า
แต่ขณะเดียวกันตอนนี้ต้องปรับสมดุลบ่อยขึ้นต้องขยับเข้าไปใกล้ชิดกับประเทศที่ให้ประโยชน์เราจริงๆ
อืมฮึ
แล้วก็มีคำตอบให้กับประเทศที่ไม่ได้ประโยชน์ไม่
ครับ
ครับ
ให้ประโยชน์เราแต่ว่าอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งนะครับ
ฮ่าฮ่า
อืมอืม
ก็สามารถต่างตอบแทนกันได้อย่างเช่นเรื่องการค้าเนี่ย กับจีน
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์ครับ
การทั้ง สหรัฐอเมริกาก็ยังเข้มแข็งอยู่
อืมฮึ
นะครับเราก็คงจะต้องร่วมมือกับอเมริกันมากขึ้นด้วย
ตัว
ครับ
ดูตัวอย่างอย่างกรณีที่เขาอยากให้เราไปร่วมซ้อมรบอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะฝ่ายไหนเนี่ยเราเลี่ยงได้ไหมครับระหว่างการเมืองระหว่างประเทศนะครับอาจารย์ครับ
อืม
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับต้องชั่งน้ำหนักต้องคุยกันหลายฝ่ายนะครับ
ครับ
อืม
ฮะ
คือถ้ามันดูท่าทางไม่ดีไปประกาศการซ้อมรบ ในทำนองที่เรียกว่าจะไปต่อต้านประเทศนั้นประเทศนี้ก็อาจจะต้องเลี่ยง
ฮ่า
ยกตัวอย่างว่า
อืม
ฮ่าฮ่า
มีฉากทัศน์ว่าประเทศนั้นจะบุกแล้วเราจะไปต่อสู้กับเขาอย่างเงี้ย
อืมอืม
ฮ่า
ผมคิดว่าเลี่ยงไปอย่างที่กองทัพอากาศได้แถลงว่าการซ้อมรบกับจีนเนี่ยไม่มีฉากทัศน์ว่าประเทศนู้นประเทศนี้จะบุกแล้วจีนจะมาช่วยอย่างนี้ไม่มี
ฮ่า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 
นะครับ จีนเป็นแค่บินทดสอบสัญญาณบินดูที่ว่าเราคุ้นกันไหมอย่างนี้ก็พอได้นะครับ
ฮ่า
อืมอืม
ถึงแม้ว่า มีประเทศที่ฝ่ายตรงกันข้ามเขาจะไม่พอใจนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะให้เราไม่ซ้อมรบครับ
ครับ
ฮ่า
อืมอืม
แต่ว่าเราก็จะเสนอว่าเราก็จะซ้อมกับเขาด้วยนะครับใน
อืม
อืม
ลักษณะที่เขาต้องการพอใจแต่ว่าไม่ไปทำเป็นว่าประเทศอีกประเทศนึงจะมาบุกเราแล้วจะมาช่วยเราอย่างนี้ก็ไม่เอาครับ
ครับครับครับอืม
อืมเท่ากับว่าสถานการณ์เวลานี้ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็พยายามรักษาท่าทีให้มันสมดุลเนาะอาจารย์เนาะเพื่ออยู่ได้กับสภาพการที่มันเปราะบางอะต้องบอก
ครับ
ผมรู้สึก
อย่างนั้นจริง
แต่ไม่ใช่เป็นกลางนะครับ
อ่า
ฮ่าฮ่า
สมดุล
อ่า
ฮ่า
หมายความว่าพอดีพอดีไม่เสี่ยงแต่ว่าให้คนไทยได้ประโยชน์
อ่า ครับ อ่าครับ
นะครับ
ผมรู้สึกว่าอาจารย์ตอบคำถามในวันนี้ได้ดีทำให้เราได้เข้าใจได้ขึ้นเยอะเลยครับอาจารย์วณิธานครับ
ชัดเจนมากขึ้นเลยครับอาจารย์และเห็นแนวทางด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์
สวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศครับ
ดร เห็นท่าทีของไทยที่ควรจะต้องปรับแล้วก็รักษาท่าทีนะให้สมดุลนะไม่ใช่หมายความว่าเลือกข้างนะอันนี้สำคัญนะครับก็จะได้ติดตามกันด้วยกับสถานการณ์โลกนะครับช่วงหน้าคุยอย่างเสรีครับช่วงนี้พี่เจี๊ยบชาญวิทย์อารามฤทธิ์ผมเอกราชจิตมั่นเพียรลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
ห้า ห้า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  ครับ สวัสดีครับ